ช่วงนี้นะคะ ใครๆก็ทำสินค้าหรือว่าเซรั่มต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับสิวนะคะ แต่จะรู้ได้ยังไงคะว่าสินค้าตัวนั้นดีจริงๆ เบลขอแนะนำเลยนะคะ เป็น 3 ตัวนี้เลยค่ะทุกคน หมอกุ้งนะคะทำเองนะคะ คิดค้นเองนะคะ อีกทั้งนะคะยังนำเข้าสารจากประเทศเยอรมันอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ที่ถูกใจสาวๆอย่างเรามากเลยนะคะ คือราคาค่ะ ราคาดีมากๆเลยค่ะทุกคน สมเป็นหมอกุ้งจริง ๆนะคะทำของดีนะคะ อีกทั้งราคายังย่อมเยาอีกด้วยค่ะ
สำหรับตัวแรกนะคะเป็น Vit Active B3 Serum ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มลดสิวสูตรหมอกุ้งนะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะ และรอยแดงค่ะ ให้แลดูจางลง และลดการเกิดสิวทุกระยะได้จริงนะคะ อีกทั้งนะคะยังช่วยปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมออีกด้วยค่ะสำหรับตัวที่ 2 นะคะคือ Aloe Vera with Vitamin E Cream ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากว่านหางจระเข้ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ สารสกัดจากเปลือกมังคุดมีคุณสมบัติเป็น antioxidant นะคะ พร้อมทั้ง jojoba oil ค่ะ และ shea butter ค่ะทำให้ผิวรู้สึกชุ่มชื้นเรียบเนียนไม่แห้งตึงค่ะ และสุดท้ายนะคะคือ AMC Cream ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยาแต้มสิวค่ะทุกคนเบลชอบมาก เวลาที่เบลเป็นสิวนะคะ เบลแต้มทิ้งไว้เลยนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ สิวยุบเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เบลทากันแดดอยู่นะ แต่แบบคือทาแล้วไม่เป็นขุย หน้าไม่มันไม่อะไรเลยนะคะ ทุกคน บอกเลยนะคะว่าครีม 3 ตัวนี้นะคะ ทาก่อนแต่งหน้านะคะทำให้เครื่องสำอางติดหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ที่เบลชอบมากๆเลยคือระหว่างวันค่ะ หน้าไม่มันไม่เยิ้มเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ น่าใช้มากเลยใช่ไหมคะ แต่เบลแอบบอกนิดนึงนะ ตัวที่เบลปลื้มสุดๆนะคะ ต้องยกให้ตัวนี้เลยค่ะ Vit Active B3 Serum ตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนตัวนี้คือแบบทั้งลดสิวนะคะ และทำให้หน้าชุ่มชื้นอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ปลื้มมากๆเลยค่ะ และอีกตัวนะคะที่เบลอยากแนะนำมากสำหรับใครนะคะที่เป็นสิวนะคะนี่เลยค่ะ AMC Cream นะคะ เป็นครีมแต้มสิวนะคะ ช่วงที่เบลเป็นสิวอยู่นะคะ เบลก็จะใช้ครีมแต้มสิวตัวนี้เลยนะคะ แต้มทิ้งไว้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่แสบไม่คันนะคะ ไม่เป็นขุยแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเซรั่มครีมต่างๆนะคะ ที่ช่วยรักษาสิวนะคะ และปลอดภัยนะคะ บอกเลยว่าต้องเป็นครีม3ตัวนี้เลยนะคะ อย่าลืมไปตำกันนะคะสาวๆ ผิวหน้าเนียนมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ วันนี้เบลต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย